โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต
เด็กรู้ปฏิบัติเป็นวิถีสร้างคนดีให้บ้านเมือง ชายโมเดล นวัตกรรมจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาด้วยโครงงาน สถานการณ์การทุจริตในสังคมปัจจุบัน ปรากฏให้เห็นในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับประเทศ ลงมาถึงระดับครัวเรือน ห้องเรียน กลุ่มคน ปัญหาการทุจริตที่เกิดขึ้น แม้เป็นเรื่องเล็กน้อยที่ผู้เรียนแสดงออกเช่น การแซงคิว การจับจองที่นั่งสาธารณะเพื่อประโยชน์ส่วนตัว การหยิบของของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต และปัญหาอื่นๆอีกมากมาย ที่คนเป็นครูไม่ควรมองข้าม โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราไสยกระจ่างสิงหเสนี เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ภายใต้การบริหารงานของนางวรุณรัตน์ภัทรกุลบดินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราไสยกระจ่างสิงหเสนี ให้ความสำคัญหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ซึ่งถือเป็นเครื่องมือจัดการเรียนรู้ที่มุ่งหวังให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ การเรียนรู้ตามหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา มีความตระหนักเห็นความสำคัญ มีพฤติกรรมอันพึงประสงค์ในการป้องกัน และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ เพื่อความยั่งยืน และประโยชน์สูงสุดที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียน ในการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ จึงพัฒนานวัตกรรมหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาขึ้นมา เป้าหมายของการดำเนินงาน เชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้และปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ห้า ประการ สอง นักเรียนทุกคนรู้และเข้าใจการป้องกันและต่อต้านการทุจริต สาม ครูในโรงเรียน ร้อยละแปดสิบ มีความรู้ความเข้าใจ และจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบชายโมเดลได้ เชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนร้อยละแปดสิบ ขึ้นไป มีผลการประเมินคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต ระดับดีเยี่ยมขึ้นไป สอง นักเรียนตระหนักเห็นความสำคัญ และมีพฤติกรรมบ่งชี้ของการป้องกันและต่อต้านการทุจริต สาม ครูร้อยละแปดสิบ มีความรู้ความเข้าใจ ในการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบชายโมเดลระดับดีขึ้นไป กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ศึกษาเอกสาร แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา การจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน การพัฒนานวัตกรรมหลักสูตร มากำหนดเป็นรูปแบบชายโมเดลมีองค์ประกอบดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง C Curriculum ศึกษาหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา เพื่อกำหนดกิจกรรมที่ปฏิบัติเป็นวิถีชีวิต ขั้นที่ สอง H Handbook จัดทำคู่มือการจัดการเรียนรู้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาด้วยโครงงาน ขั้นที่ สาม I Instruction กำหนดบทบาทการเป็นผู้แนะนำของครู ขั้นที่ สี่ L Learning to Know ผู้เรียนเรียนรู้โดยผ่านกระบวนการของโครงงาน ขั้นที่ ห้า D Develop พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนร้อยละ แปดสิบ ขึ้นไป มีผลการประเมินคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต ระดับดีเยี่ยม และมีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี รู้ เข้าใจ ตระหนัก และมีความสามารถตามที่หลักสูตรกำหนด ผลที่เกิดกับครู ครูร้อยละ แปดสิบ มีความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบชายโมเดลระดับดีขึ้นไป ผลที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษามีรูปแบบการจัดการเรียนรู้ หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา กับการเรียนรู้แนวโครงงานตามรูปแบบชายโมเดล และได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดนวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลอดจนมีการดำเนินการสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต อย่างมีคุณภาพ เป็นรูปธรรม สามารถเป็นต้นแบบให้สถานศึกษาอื่นได้ ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง นักเรียนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ กระตือรือร้นและมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ สอง ครูผู้สอนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงาน มีความสามารถในการเป็นที่ปรึกษาโครงงานของนักเรียน สาม ผู้บริหารส่งเสริมสนับสนุน และนิเทศกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ครูนำผลการจัดการเรียนการสอนไปปรับปรุงและพัฒนา สี่ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน ให้การส่งเสริมสนับสนุนด้านองค์ความรู้ ทรัพยากร แหล่งเรียนรู้ภายนอก และมีส่วนร่วมในทุกๆกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้น เงื่อนไขความสำเร็จ ข้อสังเกต ข้อเสนอแนะ แนวทางการนำนวัตกรรมไปใช้ การจัดการเรียนรู้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาด้วยโครงงาน ตามรูปแบบชายโมเดล โดยบูรณาการกับวิถีชีวิตในโรงเรียน สามารถปรับใช้ทุกระดับชั้น โดยสามารถศึกษาจากคู่มือการจัดการเรียนรู้ Handbook หรือในรูปแบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่เว็บไซต์โรงเรียน ทั้งนี้ เงื่อนไขความสำเร็จอีกประการคือ การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทั้งในส่วนของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน สถานีตำรวจนครบาลวังทองหลาง ผู้บริหาร คณะครู นักเรียนและผู้ปกครอง ร่วมดำเนินการอย่างเป็นระบบมีขั้นตอนการดำเนินงานที่ชัดเจน บทเรียนที่ได้รับ Lesson Learn บทเรียนที่ได้รับคือการสร้างหรือปลูกฝังคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตให้เกิดขึ้น ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และดำเนินการเป็นประจำ ทุกฝ่ายต้องให้ความร่วมมือและเป็นหน้าที่ของทุกคน ไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง และดำเนินการไปในทิศทางเดียวกันอย่างเป็นระบบ การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ รางวัลของสถานศึกษา หนึ่ง รางวัลชนะเลิศการประกวดนวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง รางวัลโรงเรียนดนตรีไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลผู้บริหาร หนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้อำนวยการโรงเรียนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำเสนอผลงาน การประกวดแข่งขัน กิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริตระดับประเทศ และกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล และอื่นๆ รางวัลครูผู้สอน หนึ่ง ครูได้รับคัดเลือกให้เป็นต้นแบบนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีระดับประเทศ ด้านการจัดการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม สอง ครูร้อยละเจ็ดสิบได้รับรางวัลเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลนักเรียน หนึ่ง รางวัลเยาวชนต้นแบบด้านดนตรีไทย ถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดบรรเลงดนตรีไทยสอนทอง ชิงถ้วยพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินีนาถครั้งที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรางวัลอื่นๆ การเผยแพร่ผลงาน ดับเบิลยู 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 ดอท พระยาประเสริฐ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช Facebook Fanpage สมาคมสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลก ประเทศไทย YouTube Channel และ Facebook สถานีวัฒนธรรม เป็นแหล่งศึกษาดูงานของมหาวิทยาลัยแห่งชาติด้านการศึกษา กวางจู ประเทศเกาหลีใต้ นวัตกรรมที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา กิจกรรมสร้างวินัยสู่หัวใจสุจริต กิจกรรมห้องสะอาดสวยด้วยมือเรา กิจกรรมตลาดนัดหัดขาย กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมดนตรีไทยจิตอาสาเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กิจกรรม Because We Care ลูกพระยาห่วงใยใส่ใจชุมชน โดยร่วมกับสำนักงานเขตวังทองหลาง ทำกิจกรรมจิตอาสากำจัดยุงลายให้ชุมชนรอบๆโรงเรียน โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราไสยกระจ่างสิงหเสนี ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนโดยใช้โครงงานเป็นฐาน และได้ดำเนินการปรับปรุงและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต โดยผ่านการจัดการเรียนรู้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาด้วยโครงงาน ตามรูปแบบชายโมเดล เพื่อร่วมกันป้องกันหรือต่อต้านการทุจริต มิให้มีการทุจริตเกิดขึ้นในสังคมไทย ร่วมสร้างสังคมไทยที่ไม่ทนต่อการทุจริตต่อไป
ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป